สวัสดีครับพบกับผมมยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดปีเถาะนะครับดวงในปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมด3สำรับเช่นเดิมนะครับสำรับละ9ใบในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับเป็นดวงโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเจ้าปีเถาะนะครับในดวงปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานนะครับว่าการงานของชาวปีเถาะนั้นจะส่งผลไปในทิศทางที่ ใดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกผ่านไพ่มาในรูปแบบใดบ้างนะครับที่จะส่งผลไปเรื่องของผลรายรับรายได้การเงินต่อไปนะครับไป ใบแรกขึ้นมานะครับความมั่นคงนะครับ4ไม้เท้า Four of Wands นะครับ การงานการธุรกิจของชาวปีเถาะนะครับในปีนี้ก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับก็เรียกว่ายืนตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับราชาถือดาบนะครับเป็นผู้บริหารจัดการที่ดีแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จได้เฉียบขาดนะครับแล้วก็เดอะแองแมนนะครับเป็นผู้ที่มองอะไรได้หลายรอบหลายด้านนะครับไม่มองในทิศทางเดียวนะครับมองทั้งมุมกลับมุมตรงมองทั้งที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับและมองจากแตกต่างความคิดเดิมๆนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับกับ8เหรียญนะครับ Eight of Pentacles นะครับ ราชาถือดาบ The Hangman แล้วก็8เหรียญนะครับ แล้วก็ไปใบต่อมานะครับ Nine of Pentacles การเดินหน้าอย่างมั่นคงนะครับที่ส่งผลได้รับผลประโยชน์เข้ามานะครับอัศวินถือเหรียญแล้วก็10ถ้วยนะครับ Ten of Cups ความสำเร็จเกิดขึ้นไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีโอกาสก็มา1ดาบนะครับ Eight of Swords แล้วก็5เหรียญนะครับ Five of Pentacles ก็ไปใบที่9นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรนะครับแล้วก็ Nine of Swords นะครับ อัศวินถือดาบนะครับ ก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจนนะครับในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับในการที่จะฟันฝ่าตะลุยนะครับไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆนะครับที่จะส่งผลให้เกิดความมั่นคงนะครับความเป็นเสถียรเกิดขึ้นด้วยการทุ่มเทนะครับ โดยพลังที่แรงกล้านะครับในการที่จะมีเป้าหมายอย่าง ต่อเนื่องนะครับที่จะดูแลบริหารจัดการในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับที่ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะครับที่มีการทุ่มเท ในเรื่องของทั้ง ขยันมากขึ้นทุ่มเทมากขึ้นใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาในเรื่องของ ทั้งคุณภาพทั้งประสิทธิภาพอะไรนะครับให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาใดๆเข้ามานะครับที่จะทำให้ ชาวปีเถาะนั้นอาจจะมีปัญหามีการสะดุดบ้างในช่วงบางเวลานะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะตัดจบปัญหานั้นได้ด้วยดีนะครับด้วยราชา ถือดาบนะครับเป็นผู้ที่ใช้ทั้งเหตุทั้งผลใช้ดุลยพินิจอย่างรอบคอบนะครับไม่มีในเรื่องของอารมณ์ทำให้ มันมีปัญหานะครับแล้วก็รู้จักมอง ในแง่หลายๆมุมนะครับอะไรที่บางทีมองแล้วไม่พบกับเจอต่างออกก็จะพยายามใกล้ครวญอย่างรอบคอบนะครับมองเส้นทางใหม่ๆอะไรที่มันแปลก แหวกแนวไปจากที่คนอื่นเขามองนะครับก็จะทำให้พบกับโอกาสดีๆในการที่จะเริ่มต้นแก้ไขปัญหานั้นนะครับตัดจบ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็มียอดมะกอกรออยู่นะครับกับความสำเร็จความเติบโตที่จะนำมานะครับแล้วก็ไปสู่ความ เป็น10ถ้วยนะครับความสำเร็จความมั่นคงในทิศทางที่ดีเพื่อนร่วมงานนะครับทำร่วมกับองค์กรผู้ที่มีหลายๆคนทำอยู่นะครับก็ได้รับพลังสามัคคีสนับสนุนกันในทิศทางที่ดีในช่วงปีนี้นะครับ รู้งานรู้ใจกันซึ่งกันและกันนะครับก็ส่งผลให้การงานนั้นเกิดความสำเร็จเดินหน้าไปนะครับแม้บางคนนั้นอาจจะการงานที่อาจจะไม่ได้เดินหน้าอย่างรวดเร็วอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีที่จะนำผลมาถึงในเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้รับอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับบางคนนั้นในช่วงปีนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับที่อาจจะมีการเริ่มต้น ของการนำเงินก้อนที่เก็บสะสมไว้นะครับมาขยับขยายบางทีก็มีการต่อยอดกับธุรกิจเดิมหรืองานเดิมอยู่นะครับเพื่อ มีเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางคนก็จะมีการเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจของตัวเองในปีนี้นะครับก็เป็นการสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นนะครับบางคนก็ ปีนี้อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ในช่วงของไฟแรงนะครับในการที่จะตะลุยเดินหน้าในเรื่องของการงานในเรื่องของอาชีพนะครับในเรื่องของธุรกิจนะครับก็ทำให้การ งานหรือธุรกิจของท่านนั้นพุ่งหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจนออกจาก อะไรที่เป็นปัญหาก็ตามนะครับก็ทำให้พบกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ความสุขนำมาซึ่งความสำเร็จและก็ความมั่นคงความเป็นเสถียรนั่นเองนะครับ ที่ท่านนั้นดูแลเอาใจใส่ทุ่มเทนะครับก็ค่อนข้างที่ดีนะครับในปีนี้ที่เกิดผลงานที่มีคุณภาพที่ดีนะครับงานที่ทำอยู่กับบ้านก็ตามนะครับก็ความมั่นคงเติบโตดีได้รับพลังจากคนในครอบครัวช่วยเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับหรือใครที่ทำงานเป็นกงสีนะครับร่วมกับคนในครอบครัวหรือธุรกิจครัวเรือนนะครับก็มีความมั่นคงมีความเติบโตนะครับทั้งไพ่10ถ้วยแล้วก็ไพ่4ไม้เท้านะครับที่ส่งผลในเรื่องของความมั่นคงนะครับกับการงานที่ร่วมกับคนในครอบครัวนะครับหรือธุรกิจในครอบครัวครัวเรือนธุรกิจกงสีหรือการทำงานที่ทำอยู่กับบ้านนั่นเองนะครับก็เป็น ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้นะครับที่ทำให้ชาว ปีเถาะได้รับนะครับ และก็เป็นผู้ที่ตัดสินแก้ไขปัญหาที่เฉียบขาดนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาใดเข้ามาก็ตามนะครับที่ทำให้เกิดความยุ่งยากให้กับชาวปีเถาะก็ตามนะครับก็สามารถตัดจบปัญหานั้นได้ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีภูมิความรู้บางสถานการณ์นั้นคนอื่นแก้ไขไม่ได้นะครับแต่ว่าชาวปีเถาะนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์นั้นด้วย ตัวของชาวปีเถาะเองนะครับแล้วก็เกิดความสำเร็จขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับการงานนั้นก็มีเป้าหมายไปในทิศทางของความสำเร็จที่ดีนะครับความมั่นคงความเป็นเสถียรที่จะส่งผลรายได้เข้ามาต่อเนื่องนะครับ การเงินของชาวปีขาลในปีนี้นะครับ Four of Pentacles นะครับ4เหรียญ นะครับแล้วก็ Seven of Swords 7 ดาบนะครับ แล้วก็ Eight of Pentacles 1 เหรียญนะครับ แล้วก็8เหรียญนะครับเหมือนในเรื่องของการงานนะครับที่8เหรียญขึ้นมานะครับการ ที่ได้รับผลประโยชน์จากการงานที่เข้ามาในทิศทางที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นกว่าปีก่อนๆนะครับที่ส่งผลรายได้เข้ามา อย่างมั่นคงอย่างมากมายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ เหมือนกับไพ่เรื่องของการงานนะครับ1ดาบขึ้นมาเหมือนกัน Eight of Swords นะครับ เส้นสายใหม่ๆของการมีรายได้ได้รับเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็ Judgment นะครับ แล้วก็ Two of Pentacles 2เหรียญนะครับ และก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่9นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเน้นอะไรในเรื่องของการเงินนะครับ ราชินีถือถ้วยนะครับ King of Cups นะครับสถานการณ์การเงินที่เกิดขึ้นด้วยความพึงพอใจให้กับเจ้าปีเถาะนะครับในช่วง ปีนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์การเงินที่เข้ามานะครับทำให้ เป็นผู้ที่พึงพอใจได้มีการดูแลเอาใจใส่ในการเงินนะครับกับไพ่ใบแรกนะครับรู้จักเก็บออมรอมริบนะครับได้มีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะครับสถานการณ์การเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการมี2เหรียญนะครับในการปรับสมดุลทางการเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งปีก็ทำให้พึงพอใจสถานการณ์ของการเงินนะครับแล้วก็มีเหลือเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในทิศทางที่ดีให้กับชาวปีเถาะนะครับก็ไม่เป็นผู้ที่พยายามดิ้นรนให้เป็นปัญหาในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินนะครับแต่อย่างไรก็ตามบางคนอาจจะมีบ้างนะครับในเรื่องของการที่ไป ยื่นสินเชื่อนะครับในเรื่องของการเงินที่หวังจะย้ายเงินมาสักก้อนในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับกับเด็ก ถือเหรียญนะครับบางทีอาจจะมีบางโครงการที่ผ่านมามีการ คิดวางแผนเอาไว้นะครับในการที่จะใช้เงินลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็อาจจะมีการกู้เงินออกมานะครับแม้ท่านจะมีเหลือเก็บมีเงินเหลือเก็บก็ตามนะครับโดยส่วนมากนักธุรกิจนั้นเงินในบัญชีของตัวเองนั้นก็จะมีนะครับแต่บางทีก็ไม่นำเงินส่วนตัวมาใช้ก็เก็บไว้เป็นเงินสำรองนั่นเองนะครับสะสมไว้ในบัญชีของตัวเองนะครับแต่การเงินที่จะนำมาลงทุนอะไรใหม่ๆก็จะเป็นผู้ที่ไปกู้สถาบันการเงินออกมานะครับเพื่อที่จะให้เกิดธุรกิจที่ดีนะครับโดยเฉพาะ ของนักธุรกิจใหญ่ๆนะครับแม้จะ มีเงินมากมายก็ตามแต่บางคนนั้นอาจจะไม่ได้นำเงินทุนของตัวเองมาใช้นะครับ แล้วก็เป็นการไปสร้าง เงิน สร้างธุรกิจด้วยการไปกู้เงินโดยพึ่งสถาบันการเงินเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเงินจะลงทุนนะครับแต่ว่าทุนของตัวเองนั้นเป็นการเซฟเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็นำมาจากเงินที่จากกู้สถาบันการเงินเข้ามาในการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ไปสู่ของความสำเร็จต่อไปใน อนาคตที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ตามย่อมมีปัญหาเข้ามานะครับที่ทำให้พบได้เจอแรกๆแต่ก็สามารถที่จะแหวกแนวนั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับการเงินก็อาจจะมีบ้างในช่วง แรกๆให้กับชาวปีเถาะได้เช่นกันนะครับแต่ก็สามารถที่จะบริหารดูแลการเงินได้ในทิศทางที่ดีนะครับกับการหนึ่งดาบเป็นผู้ที่จัดระบบระเบียบการเงินที่ให้เกิดความคล่องตัวในปีนี้นะครับอะไรที่เป็นปัญหาทางการเงินนั้นก็มีการ กระจัดออกไปนะครับแล้วก็วางเส้นทางดีๆให้มีความปลอดภัยในทางการเงินนะครับก็เป็นผู้ที่ รู้จักคุณค่าทางการเงินรู้จักประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับรู้จักคุณค่าในการเก็บออมรอมริบมากกว่าเดิมนะครับก็ทำให้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็ทำให้ ขยับทางหน้าทางการเงินที่ดีขึ้นเรื่อยๆกับการเป็นเด็กถือเหรียญนะครับก็การเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัว บางคนก็มีโชคลาภด้วยนะครับในปีนี้นะครับ ก้อนโตๆก็มาด้วยได้สำหรับบางท่านบางคนนะครับกับการมีโชคลาภที่ก้อนใหญ่ๆก็มาเสริมเพิ่มเติมนะครับส่วนในเรื่องของบางท่านนะครับเงินที่อะไรที่เคยค้างตกเบิกนะครับก็จะได้รับเข้ามาในปีนี้นะครับในเรื่องของเงินต่างๆเงินเพื่อเงินช่วยเหลืออะไรก็ตามนะครับหรือในเรื่องของเงินกับประกันความเสียหายเงินตกเบิกอะไรที่ยังตกค้างไม่ได้รับชำระนะครับบางคนก็มีข่าวดีในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกอสังหาริมทรัพย์นะครับที่มีเข้ามาปีนี้นะครับใครที่อยู่ในสภาวะการเงินที่ ปีที่แล้ว อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็จะกลับมาฟื้นตัวในทิศทางที่ดีนะครับฟื้นคืนชีพมาสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่เงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งความสำเร็จ ของการงานนะครับที่มีการทุ่มเทเอาใจใส่ขยันมากขึ้นยิ่งขึ้นก็ส่งผลรายรับเข้ามานะครับแล้วก็โชคลาภก็เข้ามาด้วยนะครับกับความสำเร็จ ทั้งการงานแล้วก็เงินที่มาจากโชคลาภแต่ก็ให้ระมัดระวังนะครับแม้ท่านจะมีการจัดระบบระเบียบในการเงินอย่างรอบคอบก็ตามนะครับแต่บางมีสถานการณ์ที่ท่านให้ต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องของการเงินและก็ทรัพย์สินของท่านนะครับไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาก็ถือว่า ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องการเงินโดยเฉพาะเงินก้อนที่ท่านเก็บสะสมเอาไว้นะครับ ที่ท่านเก็บเอาไว้นั้นบางทีถ้าท่านละหลวมนะครับอาจจะมีการจ่ายเสียออกไปได้เช่นกันนะนี่ก็ให้ระมัดระวังรักษาเงินของท่านไว้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะบางทีนั้นมีหลายสถานการณ์นะครับที่มีเข้ามาทั้งคนที่ให้คนอื่นดูแลในเรื่องของการเงินหรือดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับบัญชีหรือทรัพย์สินของท่านนะครับอาจจะมี การคิดจ้องโอกาสในเรื่องของการที่จะโยกย้ายถ่ายเทในเรื่องของการหมกเม็ดอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นแอบแอบซ่อนๆบังๆผู้เป็นเจ้าของเงินเจ้าของทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับให้มันตรวจสอบดูแลด้วยความใส่ใจนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นมีความปลอดภัยนะครับอย่าปล่อยปละละเลยนะครับพยายาม มองการเงินให้อย่างมีคุณค่าและก็หมั่นตรวจสอบอยู่เสมอนะครับอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้ท่านมีความปลอดภัยนะครับหรือในเรื่องของการเงินทรัพย์สินของมีค่าที่ท่านพกติดตัวนะครับให้ระมัดระวังนะครับในการที่จะถอดออกจากร่างกายนะครับหรือการพกการถือในแต่ละวันแต่ละเวลานะครับให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยอยู่เสมอนะครับอย่าเป็นที่ล่อตาล่อใจของผู้อื่นนะครับ บ้านเรือนรถราอะไรก็ตามแต่นะครับการปิดบ้านปิดเรือนหรือการไปจอดรถอะไรในสถานที่ต่างๆนะครับก็ไม่ควรใส่ของมีค่าไว้ในรถนะครับเพื่อความปลอดภัยการปิดบ้านนะครับทิ้งบ้านไว้ไม่มีผู้ใดอยู่นะครับหรือมีผู้อยู่ก็ตามนะครับก็ให้อยู่ในสถานการณ์ของการป้องกันอย่างปลอดภัยนะครับเพราะบางทีเราก็เห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับบางทีมีคนอยู่ในบ้านนะครับแต่บางทีก็มีพวกที่เป็น ลักเล็กขโมยน้อยพวกที่เป็นเข้ามาโจรกรรมในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินของท่านได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ป้องกันด้วยความรอบคอบอย่างแน่นหนาอย่างปลอดภัยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลอดภัยนะครับอย่าให้เข้าตำราที่ว่าปีนี้ได้ลาภแล้วเสียลาภนะครับเพราะว่าลาภนั้นมานะครับแต่ถ้าท่านไม่ระมัดระวังท่านก็จะเสียลาภได้เช่นกันอันนี้ก็ให้ระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับในเรื่อง ของการเงินของชาวปีเถาะในปีนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับกับ ความเป็นสีเหรียญนะครับ แล้วก็การเงินเข้ามาตั้งการงานแล้วก็มีโชคลาภเข้ามาส่งเสริมในทิศทางที่ดีให้ชาวปีขาอาปีเถาะนะครับชาวปีเถาะในปีนี้มีความ เติบโตมั่งคั่งทางการเงินที่ขยับฐานะขึ้นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวปีเถาะนะครับในปีนี้ปีเถาะ ความรักเป็นไปในรูปแบบใดบ้างนะครับอัศวินถือดาบนะครับ Nine of Swords แล้วก็8ดาบ Eight of Swords นะครับ แล้วก็ The Star นะครับ แล้วก็ The Devil แล้วก็ The World นะครับ แล้วก็ The Sun นะครับ แล้วก็ Two of Pentacles 2เหรียญนะครับ แล้วก็ Two of Wands เมื่อกี้พยายามจะออกมานะครับ2ไม้เท้าแต่ก็พยายามสับไพ่ใหม่ก็ยังจะออกมาอีกนะครับ2ไม้เท้า แล้วก็ Strength นะครับความมั่นคงในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนคบหรือคนมีคู่นะครับไพ่ใบที่9ขึ้นมานะครับก็ถือว่ามีการดูแลใจใส่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในปีนี้ให้เกิดความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับคนที่คบกันอยู่หรือคนที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่นะครับก็มีการดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับในการที่จะทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นนะครับเพราะถือว่า ไพ่เดอะซันขึ้นมาก็คือการพัฒนาในเรื่องของความรักนะครับมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการที่จะดูแลเอาใจใส่ ปีนี้นะครับก็ทุ่มเทกันตลอดทั้งปีนะครับในการที่จะใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอื้ออาทรต่อกันดูแลกันด้วยการทนุถนอมนะครับแม้บางช่วงบางเวลาจะมีบ้างในเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะมีเข้ามานะครับแต่ก็มีเป้าหมาย ในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนคนโสดนะครับในช่วงปีนี้นะครับ คนโสดก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะมีเข้ามานะครับ บางคนนั้นมีการเดินทางนะครับไปท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะครับหรือในเรื่องของการเดินทางทางธุรกิจของท่านนะครับหรือในเรื่องของการสื่อสารทางออนไลน์นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับทำให้พบปะกับใครสักคนหนึ่งในปีนี้นะครับที่เข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับและก็การคบกันนี้ก็จะดำเนินกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นคู่รักที่ดีๆกันต่อไปนะครับเรียกว่าเหมาะสมนะครับเป็นคู่ติ่งตองใบหยกนะครับเมื่อพบเจอกันแล้วก็จะมีการ พัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ไปสู่ของการที่จะเป็นคู่รักกันต่อไปได้นะครับแม้บางคู่นั้นอาจจะไม่ใส่ใจกันสักเท่าไหร่นะครับเมื่อพบเจอกันแล้วนะครับแต่บางที ถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขาเห็นเหมาะสมนะครับก็จะเข้ามาส่งเสริมและเกื้อหนุนให้ไปสู่ของการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความสมหวังเกิดขึ้นนะครับ ส่วนบางคนนั้นก็ที่คบกันอยู่นะครับบางทีก็จะมีการรอเนี่ยนะครับปีนี้อาจจะไม่ได้พบปะกันสำหรับบางคู่นะครับที่เหินห่างกันนะครับด้วยอยู่คนละพื้นที่คบกันต่างสื่อสารนะครับก็จะมีการรอคอยกันก่อน ในปีนี้นะครับแต่ก็การห่างกัน รอกันนั้นก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของความ สัมพันธ์นะครับก็มีการดูแลกันอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนบางคนโสดนะครับปีนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับที่บางทีนั้นบางทีท่านอาจจะไปพบรักที่ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ด้วยนะครับที่อาจจะเจอคนที่เขา เข้ามาสร้างความผูกพันด้วยเสน่หานะครับแล้วก็ทำให้ท่านนั้นตกหลุมรักได้เช่นกันในปีนี้นะครับแล้วก็บางทีตกหลุมรักแล้วหาทางออกไม่เจอนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะบางทีอาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความรักความสุขผูกพันแบบรวดเร็วนะครับบางทีมาแป๊บ สักระยะหนึ่งแล้วก็มีออกไปอย่างรวดเร็วนะครับพอท่านตกหลุมรักแล้วบางทีก็ถอนตัวไม่ขึ้นนะครับแล้วก็จะจางหายไปเหมือนสายลมนะครับก็ทำให้ท่านนั้นอยู่ในสถานการณ์ของความผิดหวังความเจ็บช้ำได้นะครับอันนี้ก็ดูดีๆนะครับและก็บางทีก็พบกับคนที่ก็มีเจ้าของแล้วด้วยที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันถ้าเข้ามาตีสนิทให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นนะครับอันนี้ก็พยายามดูดีๆนะครับก่อนที่จะตัดสินใจรักใครในปีนี้ของคนโสดนะครับหรือคนไม่โสดก็ตามนะครับกับการที่ท่านไป นอกบ้านแล้วก็ไปหาแหล่งความสำราญเบิกบานใจนะครับที่อาจจะพบกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาสร้างเสน่ห์นะครับที่มาถูกชะตาท่านด้วยเสน่ห์ก็ตามนะครับแต่ไม่ใช่เสน่ห์แบบที่จะหวังให้เป็นหลักเป็นฐานในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่อาจจะเข้ามาด้วย คนที่มักในเรื่องของเกี่ยวกับความรักนะครับก็จะมาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นแล้วก็สร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับส่วนคู่ที่มีปัญหานะครับแต่ว่าคู่ใดปีนี้นะครับ สถานการณ์ของความรักก็ย่อมมีนะครับของแต่ละคนในช่วงระยะ1ปีนั้นไม่มี ในเรื่องของความราบรื่นตลอดแม้จะมีความสุขความสมบูรณ์เบิกบานขึ้นก็ตามนะครับคนที่คู่ที่มีปัญหานะครับก็จะมีการทุ่มเทพยายามในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์เหล่านั้นนะครับก็มีการดูแลเอาใจใส่นะครับมีพยายามเป้าหมายอย่างชัดเจนในการที่จะแก้ไขสถานการณ์นั้นให้ออกจากสถานการณ์ของความ กดดันนะครับเพื่อที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้นความมั่นคงนะครับมีการทุ่มเทปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในสมหวังดังปรารถนาดูแลเอาใจใส่กันต่อไปนะครับก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ไม่ปล่อยปละละเลยแม้จะมีอุปสรรคปัญหามาก็ตามนะครับก็จะพยายามแก้ไขนะครับด้วยความทุ่มเทด้วยความบากบั่นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีต่อไปกับการได้รับการแก้ไขรักษาสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับไพ่ของการพยายามรักษาสมดุลนะครับไม่ปล่อยให้เป็นปัญหานะครับ ทั้ง2เหรียญและก็เดอะสตาร์นะครับถ้าใครที่มีปัญหาสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ปีนี้นะครับก็จะมีการแก้ไขและก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับความสุขเบิกบานก็จะเกิดขึ้นก็มาเต็มที่นะครับก็มีผสมประสานกันนะครับในเรื่องของการมีปัญหาบ้างในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักของคู่ที่มีปัญหานะครับส่วนคู่ใดไม่มีปัญหานั้นนะครับก็มีความสุขเบิกบานที่ดีและก็ดูแลเอาใจใส่ให้แข็งแรงมั่นคงนะครับกับไพ่สีใบนี้ที่ขึ้นมาที่ดูแลความรักนั้นส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีนะครับที่ไม่เคยมีปัญหานะครับก็จะดูแลเอาใจใส่กันให้ความรักความสัมพันธ์มีความอบอุ่นอย่างต่อเนื่องนะครับแม้นบางเวลาจะมีการห่างกันบ้างแต่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในความรักความสัมพันธ์นะครับก็มีการติดต่อ คุยกันเหมือนกับว่าได้อยู่ใกล้กันตลอดนั่นเองนะครับแม้บางสถานการณ์นั้นอาจจะอยู่ห่างกันต่างพื้นที่ก็ตามนะครับอาจจะมีด้วยภารกิจให้ต้องมีการห่างเหินกันบางเวลานะครับแต่ก็มีการ สื่อสารติดต่อกันอย่างต่อเนื่องเติมพลังแห่งความรักความสัมพันธ์นั้นให้อบอุ่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ และก็นี่ก็คือในเรื่องของ การงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนี้นะครับในปีพุทธศักราช 2567 ของชาวปีเถาะนะครับก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวปีเถาะทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ